สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ สอง ของการพัฒนาโปรแกรมบนเว็บแบบ Full Stack ด้วย Next.js แล้วก็ใช้ Tailwind ซี เอส เอส ครับ วิดีโอนี้เราจะมาเริ่มสร้าง Project แรกกันใน วี เอส Code นะครับสำหรับ Next.js ใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งเครื่องมือนะครับ ให้ไปดู อี พี ที่ หนึ่ง ในเรื่องของการติดตั้งเครื่องมือก่อน แล้วค่อยมาดู อี พี ที่ สอง นี้นะครับ ไปกันเลย อันดับแรกครับเรามาสร้างโฟลเดอร์เก็บ Project เราก่อนนะครับ โดยใช้ วี เอส Code นี่แหละนะครับ เราจะคลิกที่ Explorer นะครับ รูปกระดาษหรือไปที่เมนูไฟล์ก็ได้ แล้วก็ New Open Folder นะครับ Open Folder หรือคลิกที่ Explorer แล้วก็ Open Folder ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกนะครับ Directory หรือตำแหน่งที่เราจะเก็บข้อมูลของเรา หรือเก็บ Project ของเราเหมือนลิ้นชักนะ เก็บงานเราไว้ไม่ให้กับงานปนงานอื่นนะครับ ในที่นี้ ผมจะเก็บไว้ที่ Next.js นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับจะสร้างโฟลเดอร์ Project ขึ้นมาใหม่เลย ก็คือ new folder ปกติเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น my next app นะครับอ่ะตั้งชื่อ Project แนะนำว่าให้เป็นตัวเล็กทั้งหมดนะครับ ใช้ชื่อ Project ตัวเล็กทั้งหมดนะมีตัวใหญ่ผสมนะครับ สามารถใส่ขีดกลางหรือ underline ได้นะครับ แต่ห้าม ห้ามมีอักขระพิเศษนะครับ แล้วเราก็ดับเบิลคลิกไปที่โฟลเดอร์ สังเกตว่าเราเลือกเรียบร้อยแล้วก็ select folder ครับ เราจะได้ Explorer หรือหน้าต่างของ โฟลเดอร์ของเราขึ้นมานะครับ แบบนี้ เอาละอันนี้ คงไม่ไปเร็วไปนะนะครับ หลายคนคงจะได้หน้าตาเหมือนกันแล้ว แสดงว่าเราพร้อมที่จะสร้าง Project ใหม่นะครับ บน วี เอส Code เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับในหน้าจอนี้หลังจากที่เราได้ Project ชื่อ Project หรือชื่อโฟลเดอร์สำหรับเก็บงานแล้วนะครับ จะแนะนำการใช้ Terminal หรือนะครับส่วนที่ต้องใส่คำสั่ง Command Prompt เข้าไปนะครับ โดยเราไปที่ เมนูนะครับ เมนูบาร์ของตัวโปรแกรม วี เอส Code แล้วเลือกนะครับ ของใครที่ จอใหญ่ก็จะยาวเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครจอเล็กก็จะมีจุด สาม จุดอยู่ แล้วก็เลือกที่ Terminal ครับ แล้วเลือกที่ New Terminal นะครับ เลือกให้ถูกนะ คลิกปุ๊บนะครับ New Terminal ก็จะขึ้นมา ถ้าใครยังไม่เคย ใช้ New Terminal เลยนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็น PowerShell นะครับ เป็นตัวนี้ นะครับ เป็น PowerShell แบบนี้ แนะนำนะครับ แนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นตัว Command Prompt หรือ ซี เอ็ม ดี นะครับ เราจะไม่ใช้ PowerShell นะครับ โดยวิธีการเปลี่ยนก็คือคลิกที่ ลูกศรชี้ลงข้างๆเครื่องหมายบวกเนี่ยนะครับ แล้วก็เลือกที่ select default profile นะครับ select default profile จากนั้นนะครับเราก็เลือกเป็น command prompt นะครับก็จะบอก directory cmd command นะครับ เลือกที่ command prompt จากนั้นคลิกเครื่องหมายบวก หนึ่ง ครั้งนะครับอ่ะเราจะเห็นว่าตัว cmd ขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็คลิกที่ PowerShell แล้วก็ delete ออก ส่วนของใครที่เป็น cmd อยู่แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ สังเกตว่าเมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับ เราก็จะอยู่ใน directory หรือตำแหน่งที่เราจะสร้าง Project กันนะครับ อันนี้ตรวจสอบให้ดีนะ เราจะไม่สร้าง Project ไว้นอก directory หรือพื้นที่ใน Drive C หรือ Drive Drive System ของเรานะครับ เพราะว่าถ้าเราจะลบหรือจะล้างข้อมูลมันก็จะง่ายกว่าอ่ะต่อไปนะครับ เรามาใช้คำสั่งแรกในการ create project next กันนะครับ โดยคำสั่งนะครับ เราจะใช้ npx นะเดี๋ยวจะไปช้าๆนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ๆ หรือคนที่เชี่ยวชาญแล้วก็ไปก่อนได้นะครับ next อ่า npx create ครับวรรคนะอ่า create ขีดกลางนะครับ next ขีดกลางอีกครั้งหนึ่งจะไม่กดแท็บวรรคนะครับ ขีดกลางแล้วก็แอปครับ แล้วก็ at เพื่อให้เป็น next version ล่าสุด ซึ่งน่าจะเป็นเวอร์ชันสิบห้า นะ เราก็ใช้ตัว latest อ่ะไม่มีตัว s นะครับ โอเคนะครับ แล้วนะครับเพื่อให้ Project ถูกสร้างไว้ในพื้นที่ที่เราเตรียมไว้ให้ เราใส่จุดลงไปด้านหลังวรรคและจุดนะครับจุดนะ เพื่อให้สร้าง Project ขึ้นมานะครับเพื่อ Explorer หรือ Directory ต่างๆ เกิดขึ้นที่ My Next App ตรงนี้นะครับ เราเราใส่ใส่จุดนะครับ จากนั้นเช็คคำสั่งครับ npx create next ขีด app นะครับ at last นะครับ ซึ่งถ้าใครพิมพ์ถูกมันก็จะติดตั้งโปรแกรม ติดตั้ง Project ให้เลย อ่ะ ลองดูครับ พิมพ์เสร็จแล้วกด enter ครับ อ่ะถ้าอย่างนี้คือถูกต้องนะครับ next จะถามว่าคุณต้องการอะไรบ้างที่จะให้เขาติดตั้งไว้ให้ หรือใครไทยถามขึ้นมา yes หรือ no ก็ตอบ y ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็จะมานะให้อยู่ที่คำถามแรกก็คือ เราจะติดตั้งตัว TypeScript ไหมนะครับ yes หรือ no ตรงนี้ใช้เมาส์ไม่ได้นะครับ ใช้ลูกศรซ้ายขวาอย่างเดียวนะครับ หรือแท็บกดแท็บก็ได้นะครับ <coughs> ขออภัย ตอบ yes นะครับ ให้ติดตั้งเป็นแบบ TypeScript นะครับคำถามที่ สอง คุณจะใช้ติดตั้งตัวตรวจสอบตรวจสอบคำถูกคำผิดไหม เราติดตั้งไว้แล้ว extension เราติดตั้งแล้วเรา no นะครับ ไม่ติดตั้งนะ ตัวที่ สาม ครับ จะติดตั้ง Tailwind ซี เอส เอส ไหม หลายคนจะงงครับว่าทำไมแนะนำให้ no ก่อนนะครับ เราจะติดตั้งโดยการเลือกเวอร์ชันครับ ตอนนี้ถ้าเราตอบ yes เนี่ย เขาจะติดตั้งเวอร์ชันสี่ มาให้ ซึ่งทดลองแล้วยังไม่เสถียร แต่อนาคตอาจจะเสถียรขึ้น เราใช้เวอร์ชันสาม ก่อนนะครับ ฉะนั้นตอบ Tailwind ซี เอส เอส ตอบ no นะครับ อ่า แล้วก็ไปต่อครับ จะสร้าง directory ไหม อ่า src เป็น source directory ไหม จะให้สร้างไหม อันนี้อยากให้สร้างครับ อ่า แต่ถ้าใครตอบ no ผิดไหม ไม่ผิด มันก็จะสร้างแอปอยู่ด้านนอกนะครับ สร้างโฟลเดอร์แอปด้านนอก แต่เราจะให้สร้าง src ด้วย อันนี้ตอบ yes นะครับ คำถามนี้ตอบ yes นะครับ enter ครับ อาจะให้ app router ด้วยไหมนะครับ ตัวนี้ recommend yes ไปเลยครับ อันนี้ yes ไปเลยนะครับ อ่า Turbo Pack นะครับ next dev yes ไปเลยครับ อ่า import alias อันนี้ no select default ไว้ที่ no ก็ no ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เราจะเห็นว่านะครับโครงสร้างของ Explorer นะครับ จะถูกสร้างขึ้นมาเบื้องต้นพร้อมกับด้านล่างครับ สถานะนะครับของการติดตั้งตัวโครงสร้างของ Next นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งให้เขาติดตั้งเสร็จก่อนนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ขั้นตอนนี้อาจจะต้องอาศัยอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ เครื่องของเราต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้นะครับ เพราะว่าการโหลดไลบรารีต่างๆ โหลดเครื่องมือต่างๆ มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เอาละนะครับ ตอนนี้นะครับเมื่อเกิดสถานะแบบนี้นะครับแสดงว่าเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้โครงสร้างของ Project ขึ้นมา ซึ่งนะครับขออธิบายนะครับ โครงสร้างของ Project นะครับนิดนึงนะครับว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ในโครงสร้าง Project ที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ อันดับแรกเลยนะครับจะอธิบายโค้ดที่เป็นไฟล์ที่เป็น setting ตรงนี้นะครับ ที่สำคัญสำคัญก่อนแล้วกันนะครับ ตัวแรกนะครับที่เราไม่ควรจะลบหรือว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับ ก็คือตัว package dot js ครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดตัวนี้ลงไปก่อนได้แล้วเราเปิดใหม่มานะครับ ตัวนี้จะติดตั้งตัวข้อมูล Project นะก็รายชื่อ dependency หรือรายชื่อของตัว dependency ที่เราใช้งานกับ Project นี้จะถูกติดตั้งลงตรงนี้นะครับ เราเราจะติดตั้งเพิ่มไปเรื่อยๆ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ เมื่อเรา install หรือ deploy ขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ npm install มันก็จะติดตั้ง dependency เหล่านั้นลงในในเซิร์ฟเวอร์เราด้วยนะครับ ตัวต่อมาครับตัว next config dot ts นะครับ next config dot ts ตัวนี้นะครับอ่าก็จะเป็นตัวจัดการเกี่ยวกับ path ต่างๆนะครับ path รูปภาพอะไรต่างๆ ต้องมา config ที่ตรงนี้เพื่อให้เห็นข้อมูลนะครับ ไปดูตัวโฟลเดอร์ก่อน ส่วนตัวอื่นนะครับ ยังไม่อธิบายตอนนี้แล้วกันนะครับ เราไปดูโฟลเดอร์ครับ มี สาม โฟลเดอร์นะครับ Node Module นะครับ จะมาจากการติดตั้งที่เราติดตั้งครั้งแรก ซึ่งนะครับ มันก็ติดตั้งโมดูลนะครับ ที่เป็น library นะครับ ที่เราติดตั้งผ่าน npm เมื่อกี้ขึ้นมาให้เบื้องต้นก่อน เราสามารถติดตั้งเพิ่มเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ตัวต่อมาครับ อย่างที่บอกว่าโฟลเดอร์ src จะซ่อนโฟลเดอร์ app เอาไว้เห็นไหมครับ โฟลเดอร์ app คือหน้าแรกนะครับจะเก็บไฟล์ที่จัดการเกี่ยวกับหน้าแอปพลิเคชันหรือหน้าเพจของเรานะครับ เราจะสร้างชิ้นงานที่ตรงนี้กันนะครับ ภายในโฟลเดอร์ app นะครับ ที่อยู่ใน src กันนะครับ รวมถึงการสร้าง component ต่างๆ ในหัวข้อต่อๆไป และนะครับรูปภาพครับ เราจะเก็บไว้ที่ Public ครับ เราสามารถสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้เป็นโฟลเดอร์ Image โฟลเดอร์ Icon นะครับ เราจะเก็บภาพทั้งหมดไว้ที่ Public โอเคนะครับ ซึ่ง Public นี้จะเป็นไฟล์สาธารณะนะครับ อาจจะเป็นพวกไอคอน เป็นภาพเป็นอะไรต่างๆ เราจะสร้างไว้ตรงนี้ อ่ะ เราทำความรู้จักกับเครื่องมือเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ถามว่ารันได้หรือยังนะครับ รันได้หรือยัง แต่ก่อนที่เราจะรันครับ เราจะต้องมาติดตั้งอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า ติดตั้งอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Tailwind นะครับเวอร์ชันสาม นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในวิดีโอชิ้นต่อไปครับว่าเราจะติดตั้ง Tailwind แล้วก็ทดสอบตัวโปรแกรมยังไงใน Next.js คลิปนี้ฝากไว้ที่นี้ก่อน สวัสดีครับ